สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้ ประดับด้วยเพชรเกสร เพชรเหลี่ยมแทปเปอร์ และเพชร cushion รวม หนึ่งร้อยสามสิบสอง เม็ด หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัต ตัวเรือนทองคำขาว สิบแปด เค น้ำหนักรวม หกจุดสามหนึ่ง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ราคาพิเศษโปรโมชั่นเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรแท้มาในราคาพิเศษ ราคาโปรโมชั่นครับ ประดับด้วยเพชรเยอะมากครับ ให้เพชรมาเต็มหน้าแหวนและไหล่แหวน เป็นเพชรอยู่ในโซนน้ำขาวคือน้ำ เก้าสิบเจ็ด บวกหมดทุกเม็ดครับ ส่วนด้านล่างตรงฐานแหวนครับ ยังเพิ่มเติมเพชรเข้ามาอีกนะครับ ส่วนมากตรงนี้นะครับจะไม่ใส่เพชรเข้ามา แต่ว่าวงนี้ให้เพชรมาด้วยครับ เป็นเพชร cushion ถ้าไม่ใช่ทรง cushion ก็จะเป็นทรงเรเดียนนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นหนึ่งในทรงเหลี่ยมที่เล่นไฟมากครับ ลายแหวนให้เพชรมาเต็มนะครับ สวยงามมากครับ ราคาแหวนวงนี้เพียงแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับน้ำหนักรวม หกจุดสามหนึ่ง กรัม เป็นงานทองคำ สิบแปด เค เฉพาะค่าตัวเรือนประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ ยิ่งเป็นตัวเรือนที่เป็น white gold ด้วยแล้ว ราคาทองคำขาว white gold จะมีมูลค่าสูงกว่า yellow gold หรือว่าทองคำปกติเล็กน้อยครับ ที่เหลือจะเป็นค่าเพชรแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับเพชรรวม หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัต ที่ขาวเล่นไฟประกายคมชัดเจน ถือว่าถูกที่สุดครับ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ให้ชมระยะไกลครับ เฉพาะค่าทองคำตัวเรือนนะครับ หมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ ที่เหลือค่าเพชรแค่ ห้าพัน กว่าบาท หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัตครับ วัดขนาดหน้าแหวนให้ชมครับ เป็นแหวนหน้าเหลี่ยมทรงนี้พี่ผู้ชายใส่ได้ พี่ผู้หญิงใส่ดีครับ ใส่ได้หมดนะครับ เป็นแหวนที่สามารถใส่ได้ทุกโอกาสครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกเทศกาลนะครับ ใส่อยู่บ้านใส่ทำงานได้หมดทรงนี้ และเพชรไม่ได้ชูสูงขึ้นมาเวลาพี่ๆสวมใส่ หน้าแหวนจะไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับ เพชรจะไม่หลุดร่วงครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้ เพชรธรรมชาติ และงานตัวเรือนทองคำครับ สามารถออกใบเซอร์ได้ครับ แต่อย่างต่ำต้องรอ สามถึงสี่ วันแล้วแต่คิวแลบนะครับ สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับมัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหาครับ ระยะเวลาพูดคุยตกลงกันได้หมดช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมครับใส่เบื่อแล้วสามารถนำมาขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดครับขอแค่เพชรและต้นเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับสามารถนัดรับไปที่ เจ เจ มอ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ